ครั้งเดียวก็พอลูก
หนูขอให้ป๊าป๊าอยู่กับหนูนานๆและให้ป๊าป๊ามีความสุขและให้ป๊าป๊าเจริญเติบโตตลอดไป
ขอบใจมากลูก ลูกน่ารักมากนะเป็นคนเก่งคนดีนะลูกนะ อย่าดื้อ มานอนสอนง่ายรู้ไหม เก่งมากเลยลูก เก่งมากเก่งมากเก่งมาก ขอบใจมากนะ โอ้ทำอะไรให้ป๊าป๊า โอ้ วาดรูปเหรอมีใครบ้าง
มีป๊าป๊าฌอนกับแม่
เลย วาดเองเลยเก่งจังเลยเก่งจัง เก่งจังเลย